งัดไป งัดออกเลย จับสองมือออกไป วางหักแล้ว โยกดันขึ้นไปนู่นดันไปหาถ้อยดีข้างบน ดันขึ้นไป เอาเหล็กงัดยางงัดไปไม่ออกหรอก มีที่ถอดด้วยเหรอไม่แน่ใจเดี๋ยวดูนะ ที่ถอดหัวฉีดครับ optra คอย โอ้ รั่วตัวเดียวงานเข้าเลยวะ โอ้มีแต่น้ำมันเต็มเลย ไหนส่องไฟดิเดี๋ยวงัดเองไม่เดี๋ยว จับไว้ โยกขึ้นดิ ต้องงัดตรงหัวฉีดมันหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวส่องไฟเนี่ยส่อง ออกแล้วนะต้องงัดตรงปลอกหัวฉีดนะงัดแบบเมื่อกี้มาไหนมาดูกัน ไงทางนี้นี่อย่าให้โดนฉีดไงขึ้นเนี่ย โอ้ โอริงอยู่ครบไหมส่องดูนะ ครบเลยเอาถุงพลาสติกมาใส่ก่อนเดี๋ยวหายเกลียดหาเนี่ยถุงพลาสติก นี่บนหัวเนี่ย ใส่เรียบร้อยเลย นี่ นะ ฉีด optra ครับได้แล้ว โอ้นึกว่าถอดยากไม่ยากเท่าไหร่วะ เอาใส่กระมังไว้เลย มันมีโอริงเฉยๆว่ะไม่มีอะไรมาก แล้วถอดน็อต12ไปถอยดีออก